ผมถึงว่า ถ้าเราเฝ้าเราเลาะนะ
อืม
มันบางทีอะ มันอย่างเงี้ยไม่ติด เราก็ยังมาแต่งมาจับนั่นได้
อืม
ทีนี้วันตอนเช้าวันทีนี้มันก็ไม่พลาดละ
มันได้กลับไหมกลับเข้าไหม
นะ ก็อยู่ในนี้
เดี๋ยวออกใหม่
ออกใหม่ เพราะมันตกใจแล้ว
อืม
ออกทีนี้ก็เช้าเลยทีนี้ เราเป็นไม่เห็น แล้วอีกอันไปไหนนะ
อืม จะหายไปไหนแล้ว
อีกอันฝั่งนู้นไปไหนนะ
ลากไปเปล่า